กับการได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับกับอาจารย์เอื้อนะครับทำให้เราได้เรียนรู้ต่างๆเลยนะครับในด้านฮวงจุ้ยต่างๆหรือว่าเข็มทิศภาษาไทยของฮวงจุ้ยนะครับทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับบ้านเราว่ามีฮวงจุ้ยยังไง หรือว่ารูปแบบต่างๆนะครับของฮวงจุ้ยนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆผมมากเลยครับขอบคุณอาจารย์เอื้อมากครับโหเยี่ยมยอดมากเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาเรียนวิชาฮวงจุ้ยจากฮวงจุ้ยเข็มทิศเป็นภาษาไทยนะครับผม อาจารย์เอื้อสอนง่ายครับผมสำหรับท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนะครับผมที่มีปัญหานะครับผมผมแนะนำเลยครับอาจารย์เอื้อ สอนง่ายเป็นเร็วเข้าใจง่ายนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์เบอร์โทรไลน์ด้านล่างไว้ให้นะครับผม เรียนรู้เป็นไว มาเจออาจารย์เอื้อได้เลยครับ confirm ครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับได้มาเรียนฮวงจุ้ยนะครับ วิชาเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยกับอาจารย์เอื้อนะครับ บอกเลยนะครับว่าเรียนสนุกและเข้าใจง่ายมากเลยนะครับ อาจารย์เอื้อสอนดีมากเลยนะครับ ถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะมาเรียนนะครับ ตามมาที่ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ได้มาเรียนวิชาฮวงจุ้ยนะครับ เป็นเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยนะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษานะครับ สามารถเข้ามาเรียนกับอาจารย์เอื้อได้เลยนะครับ รู้ลึกรู้จริงเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็สอนสนุกมากเลยนะครับ อยู่ที่ซีคอนบางแคชั้น บี นะครับ หน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาเรียนวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ก็เป็นเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยนะครับ ก็มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ ที่รู้ลึกรู้จริงนะครับ เกี่ยวกับวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ยังไงก็เข้ามาเรียนรู้นะครับ อาจารย์สอนสอนเรียนรู้เร็วเรียนรู้ง่ายนะครับ ก็สนุกมากๆนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าจะเรียนนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์เอื้อให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มีไลน์นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเรียนกันเยอะนะครับ
สวัสดีค่ะอ้ำนะคะ วันนี้อ้ำก็ได้มีโอกาสนะคะมาเรียนนะคะศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ เป็นเข็มทิศฮวงจุ้ยฉบับภาษาไทยกับอาจารย์เอื้อค่ะ ก็วันนี้รู้สึกว่ารู้เยอะมากๆเลยนะ จากที่ไม่เคยรู้อะไรเลย วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้อะไรมากมายเลยเกี่ยวกับศาสตร์ด้านนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอาจารย์เอื้อสอนง่ายนะคะ สอนเร็วแล้วก็เป็นเร็วด้วยสอนเข้าใจง่ายนะคะ ก็วันหนึ่งเนี่ยคือเรียนรู้ทุกอย่างเลยครบจบเลยนะคะ กับอาจารย์เอื้อคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ก็มาเรียนได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านนะมีความรู้ทางด้านศาสตร์ด้านนี้เพิ่มขึ้นนะ ใครที่อยากมีอำนาจมีเงินเยอะๆนะคะ ก็มาเรียนด้านนี้นะคะ รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยเนี่ยก็อยากจะบอกว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาเรียนค่ะสำหรับวิชาฮวงจุ้ยนะคะ เข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยค่ะ กับอาจารย์เอื้อนั่นเองค่ะ วันนี้เลยอย่างแรกนะคะ ต้องบอกในเรื่องของความประทับใจก่อนค่ะว่า จากที่พลอยเนี่ยอาจจะแบบมีความลังเลอยู่ในตอนแรก แต่พอได้มาลองเรียนแล้วนะคะ วันเดียวจบครบที่นี่เลยกับอาจารย์เอื้อนะคะ อย่างที่พลอยถืออยู่ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยนะคะ ที่ปกติเนี่ยส่วนตัวเองอะค่ะก็จะมีความงงว่าเอ๊ะเลขต่างๆ หรือว่าศาสตร์ตำราบนตัวเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยอันนี้นะคะ มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรหรือว่ามีวิธีการอ่านอย่างไรบ้างแต่วันนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่ารู้หมดแล้วนะคะความลับของอาจารย์เอื้อนั่นเองนะคะว่าเขามีวิธีการอ่านยังไงหรือว่าใครที่มาแบบลองถามเราเรามีศาสตร์ด้านนี้นะคะเราก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้ด้วยแต่ก็จะบอกว่าใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะณวันนี้ตอนนี้ค่ะต้องรีบมาแล้วค่ะเพราะว่าอย่างพลอยเองอะตอนแรกลังเลมากแต่พอได้มาลองเรียนศาสตร์นี้อยู่แล้วนะคะสำหรับเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยค่ะก็มีความรู้สึกว่าด้านนี้เนี่ยสอนดีเข้าใจง่ายกระชับแล้วก็ในเรื่องของแบบถ้าเราไม่มีพื้นฐานมาเลยอะค่ะก็สามารถแบบมาถามอาจารย์ได้โดยตรงเลยอาจารย์ก็คือแบบบอกหมดเลยทุกอย่างไม่ห่วงวิชาด้วยนะคะแต่ว่าหลายท่านเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วค่ะในเรื่องของฮวงจุ้ยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินดูเรื่องบ้านนะคะหรือว่าดูดวงเพื่อให้เรื่องของการแต่งงานนะคะก็เป็นจะเป็นศาสตร์ทั้งหมดนั่นเองนะคะอันนี้แค่เบื้องต้นนะแต่จริงๆ detail อะค่ะเราเรียนหนึ่งวันนะคะก็คือได้เยอะมากกว่านี้แน่นอนนะคะใครที่บอกว่าดูดวงในเรื่องของแบบแผนแต่งงานว่าจะได้แต่งงานไหมคุณก็สามารถดูดวงได้นะบางท่านเนี่ยบอกว่ามี plan ว่าเออจะแบบถ่ายพรีเวดหรือว่าจะแต่งงานเนี่ยค่ะหรือว่าดูเรื่องการเงินก็ได้เหมือนกันนะคะใครที่สนใจนะคะก็แนะนำนะคะรีบมาลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะกับอาจารย์เอื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์ก็อยู่ที่นี่เลยค่ะซีคอนบางแคชั้นใต้ดินนะคะ วันนี้เบียร์ก็มาเรียนศาสตร์เข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยกับอาจารย์เอื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนแรกนะคะโอ้โหกังวลมากว่าเราจะดูเป็นไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการมูการดูดวงนะคะ อันนี้เป็นชีวิตจิตใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์เอื้อนะคะเขาก็จะเป็นคนที่ช่วยในเรื่องของการบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยต่างๆ ภายในบ้านก็ดีค่ะ หรือว่าจะเป็นชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่แบบกำลังมองหาอยู่ หรือว่ากำลังสนอกสนใจค่ะ อยากจะเรียนศาสตร์นี้เบียร์แนะนำเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยนะคะ เป็นอะไรที่แบบดูได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าอาจารย์เอื้อเขาไม่มีกั๊กเลยค่ะ บอกแบบโอ้โหหมดเลยทุกเม็ดเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรียนแค่วันเดียวสามารถรู้เรื่องครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินค่ะ การดำเนินชีวิตหรือจะเป็นฮวงจุ้ยภายในบ้าน ใครที่บอกว่าโอ้โหภายในบ้านของเราเนี่ยมีปัญหายุ่งเหยิงมากๆเลย อยากจะดูแลให้มันดีขึ้นนะคะ วันนี้คุณสามารถมาเรียนที่นี่ได้ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะอย่ามัวลังเลนะ ต้องรีบมาเรียนค่ะ วันนี้เบียร์ประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์เอื้อเนี่ยโอ้โหเป็นกันเองมากน่ารักแล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรียนง่ายเรียนรู้เรื่องนะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีประสบการณ์อย่างเบียร์เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีประสบการณ์เลย แค่เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการดูดวงดูศาสตร์โหราศาสตร์อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าโอ้โหดีมากคุ้มมากนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่มาเรียนกับอาจารย์เอื้อค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่สนอกสนใจค่ะ วันนี้เบียร์แนะนำเลยนะคะ อยู่ที่ซีคอนบางแคชั้นใต้ดินค่ะ หรือว่าอยากจะโทรสอบถามเพิ่มเติมกับอาจารย์เอื้อนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็ได้มีโอกาสมาเรียน ศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยกับอาจารย์เอื้ออัครเทพนะคะ อยากจะบอกว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือเข็มทิศฮวงจุ้ยภาษาไทยเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น ดูได้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคู่ครอง แม้กระทั่งเรื่องของการวางตำแหน่งภายในบ้านอ่าหรือจะเป็นเรื่องของเรื่องการแต่งงานนู่นนี่นั่นใดๆที่ทุกคนต้องมูเตลูมากๆเพื่อความปังนะคะ วันนี้มินก็ประทับใจมากๆเลยที่ได้มาเรียนรู้กับอาจารย์เอื้อ เพราะว่าอาจารย์เอื้อเนี่ยได้นำความรู้ที่แบบดีแล้วก็ใหม่ๆที่ไม่เคยได้พบเจอที่ไหนแน่นอน ทุกคนต้องลองมาเรียนนะคะที่ซีคอนบางแคแห่งนี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักไปทางเพจ Facebook หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนกนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเรียน เรื่องฮวงจุ้ยกับอาจารย์นะคะฮวงจุ้ยเข็มทิศฉบับภาษาไทยนะคะ ใช้งานได้ง่ายที่สุดสำหรับท่านใดที่เป็นสายมูต้องมาทางนี้นะคะ ต้องมาทางนี้เลยบอกว่าสายมูต้องขีดเส้นใต้เอาไว้ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่อยากจะขยายกิจการนะคะ องค์กรภาครัฐหรือว่าเอกชนนะคะ ที่สนใจที่จะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะ กับฮวงจุ้ยเข็มทิศฉบับภาษาไทยนะคะ ท่านใดที่ กำลังจะเปิดกิจการนะคะ หรือว่าจะขึ้นบ้านใหม่นักธุรกิจ real estate นะคะ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ อยากจะทำธุรกิจด้วยความง่ายดายนะคะ ด้วย ด้วยความคล่องตัวนะคะ ชีวิตจะไม่ติดขัดนะคะ กับการมาเรียนศาสตร์ฮวงจุ้ยฉบับภาษาไทยกับอาจารย์นะคะ รับรองว่าท่านที่มาเรียนนะคะ เข้าใจง่ายนะคะ ตัวนกเองนะคะ เคยสนใจศาสตร์ทางนี้มานะคะ เพิ่งจะได้มีโอกาสได้มาเรียนกับอาจารย์นะคะ เรียนวันเดียวจบค่ะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อ่ะมาติดต่อกับอาจารย์เอื้อได้ที่นี่นะคะ หรือว่าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะซีคอนบางแคนะคะ ชั้นใต้ดินนะคะ มาเรียนกับอาจารย์ลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์ได้เลยนะคะ รับรองว่าชีวิตของเราถ้าเดินทางมาสายมูแล้วนะคะ ฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใส่ใจแล้วก็ต้องเรียนรู้นะคะ แล้วท่านจะทำแล้วจะทำให้ชีวิตของท่านนะคะ ดีขึ้น อันนี้ เราเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของสายมูต่างๆนะคะ แต่เรื่องเข็มทิศ ฉบับภาษาไทยนี้เพิ่งจะได้มาเรียนกับอาจารย์นะคะรับรองว่าชีวิตของเราจากนี้ไปนะคะ ถ้าสายมูต้องดีแน่ๆค่ะ ติดต่ออาจารย์ได้นะคะที่ซีคอนบางแคชั้นใต้ดินค่ะ มาเรียนศาสตร์ฮวงจุ้ยฉบับภาษาไทยกับอาจารย์เอื้อนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เรียนสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายนำไปใช้งานได้เลยนะคะ มาเรียนกับอาจารย์เอื้อกันเยอะๆนะคะ
มาเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเรียนค่ะในเรื่องของฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อรีบมากันเยอะๆได้เลยนะคะเหมือนพลอยวันนี้ค่ะได้มาเรียนกับอาจารย์เอื้อแล้วนะคะก็รับรองเลยค่ะว่าสนุกไม่เครียดแล้วก็ได้ความรู้กลับไปแบบเต็มกระบุงเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าไหนสนใจนะคะก็ทัก Facebook Fanpage ของอาจารย์เอื้อมาได้เลยนะคะหรือว่าจะมาโทรสอบถามหรือรวมถึงค่ะการเดินทางมาเองที่นี่เลยค่ะกับซีคอนบางแคชั้นใต้ดินรีบมากันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมาเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ เข็มทิศฮวงจุ้ยฉบับภาษาไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นสักลายมือเศรษฐีนะคะ ก็มาเรียนได้กับอาจารย์เอื้อนะคะ วันนี้ได้ความรู้ไปอย่างแน่นเอียดแน่นอนค่ะ แล้วก็รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกเรื่องเลยนะคะ อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
มาเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์เอื้อสุดยอดจริงๆค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ครับก็มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ รู้ลึกรู้ชัดรู้จริงนะครับ แล้วก็สอนสนุกมากครับ ก็คือดีที่สุดเลยนะครับยังไงก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับ
มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สนุกมากสุดยอดจริงๆเลยครับ
มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับผมรู้ลึกรู้ชัดรู้จริง confirm ครับ
ครับก็มาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับ รู้ลึกรู้ชัดรู้จริงนะครับ ได้ความรู้แน่นอนนะครับ แล้วก็สนุกด้วยนะครับเยี่ยมมากเลยครับ
กับการมาเรียนกับอาจารย์เอื้อนะครับทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ รู้ลึกรู้จริงครับ ขอให้มาเรียนด้วยกันนะครับผม
พ่อค้าแม่ค้าโชคดีกลายเป็นเศรษฐีต่างพากันรวย โรงงานบ้านสำนักงานทุกกิจการจะพากันรวย รวยด้วยฮวงจุ้ยมาครับมารวย รวยด้วยฮวงจุ้ย สินแสเอื้ออัครเทพจัดวางฮวงจุ้ยเฟื่องฟูพารวย รวยรวยรวย ชีวิตเจริญเฟื่องฟู รวยเฟื่องฟู ฮวงจุ้ย โรงงานบ้านสำนักงานทุกกิจการ จะพากันรวย รวย รวย